ครับ สำหรับสปอนเซอร์ของเรานะครับ เป็นที่ทราบกันดีในทุกปีนะครับ ข้างบนนอกเหนือจากเห็นที่เสียบอยู่ในคลิปเรียวนั่นแล้วนะครับ ก็ในลูกอมนะครับ ก็จะรับการสนับสนุนจากครอบครัวของคุณชัยยุทธ บุญรัตนานะครับ บริษัทกรีนไบโอแมสนะครับ ก็เป็นประจำทุกปีนะครับ ก็อย่าลืมว่าเดี๋ยวชิงๆ นะครับ ทั้งลูกอมทั้งเบียร์อยู่ในนั้นที่นะครับ ถึงตัดตาพีบีเพิ่มเข้าไปเลยแต่เดียว ของกลองให้อากาศพันนี้ร้อนๆ แน่นอน
เอา พี่ๆ เอา อีกครึ่งทาง อีกครึ่งทางนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้แต่เดียว แต่วันนี้ชาติอิน ไม่ว่ายูทูบเบอร์ลงมาเลยแต่เดียวอะ ลำท้ายเอาคนขึ้นลาน หรือว่าท้ายไม่เห็นนะเดียว
การเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยนะครับ สำหรับพอขึ้นไปถึงมือก็เดียวเวลาชิงนะครับ ชิงกันโดยเนี่ยจะโยนเขากันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมือทุ่งตากันบ้างได้มั่งนะครับ มันคือการคนบ้านเรากันทั้งเพศนะครับ ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับ ทุกกิจกรรม เอาแล้วผมว่ากับนี้ยังคนเก็ตโคกันมั่ง เห็นดูดู ท่านปลัด หอยโยสองคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวลงหัวเนาะ
เอาพี่ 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 เอา
ทำได้ 45% ของพื้นที่เนี่ย เหนื่อยหรือไม่ล่ะ เหนื่อยหรือไม่ นี่นะครับ ความชำนาญ
ลองลองกับบ้านยิงบ้าง
แรงของ เลย
อ่ะ ไม่หาย
อย่านี่ครับ
กับการใช้แรงตรงนี้นะครับ ไม่หายนะครับนะ ยิ่งอายุมากๆ ขึ้นไป ยิ่งต้องใช้แรงมาก
เฮ้ย อายุมากอยู่ในหนาว
ไม่รู้
เออ วัยรุ่น
เดี๋ยวลง เราก็ให้พรอีกเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว วันนี้ คุณลงไปเรียกคุณลงไปเรียกสบายเลย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ้าว เด็กๆ เตรียมตัว เด็กๆ เตรียมตัว เตรียมตัวไว้ก่อน เต้นไม่พลางลูก เต้นไม่พลาง เด็กๆ เต้นไม่พลางได้ ใครเต้นช่วยกันเดียว มารับเบี้ย พี่ผู้ช่วย ถึงแล้ว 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 ใช้วิชาครับ ใช้วิชาครับ ใช้วิชา ซุนหงอคง เอา เอา ซุนหงอคง ให้เปลี่ยนลงดิ ไอ้ยะ ไม่หายเลย ไอ้ยะ อีกเดียวนี่ อีกเดียวนี่ อีกเดียวนี่
ปกป้องผิวนาน 72 ชั่วโมง
บอกเลยว่าสมัคร YouTube Premium
เอา ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ด้วยครับ
นี่นะครับ ข้อความ
ทีนี้ว่านั่งพักสักชั่วโมงก่อน
แต่เดี๋ยวนะครับ วัยรุ่น วัยรุ่นนะครับ ชิงกันเวลาถ้าว่าอยู่น้องๆ เด็กๆ
สุภาพ สุภาพด้วย
โอ้ย เบาๆ
ปรบมือกับพี่ๆ อีกครั้งหนึ่งครับ ถ้ามาพี่ๆ เราไม่ได้ชิงนะครับ พักหยุดฝนก่อนสักชั่วโมง
ลงไป ต้องมาพักฝนข้างล่างดิ
ได้เดียวแล้วหนูเจ็ดเลย
ไอ้ยา บรรยากาศประทับสวยงามเลยนะครับนะ
อยากเก็บภาพไว้ดีนะครับ ช่วยกันมาแล้ว
นะครับ หลายคนรอบนี้ก็ ไอ้พี่น้องหลากหลายที่นะครับนะ ปวดตับขึ้นกันเหลือเกินนะครับ
เอ้า เอ้า
ลำไม้ขึ้นบนเลย ลำมัน
ระวังเด็กๆ ด้วยนะครับ
โอ้ย เปียกแรง
เอาอย่างนี้ ไหนๆ เราก็มาเล่นถึงถิ่นที่นี่แล้ว
ระวังไม้เปียก โอ้ย ระวังไม้เปียกนะครับ เด็กๆ นะครับ
พี่ๆ จะนั่งเวทีสักนิดได้ไหม
พยายามนะครับ อย่าเล่นยุ่นเขาเข้าไปก่อนนะครับ เราจับตาแลพี่น้องอยู่นะครับ
ไปนะครับ
ไปเด็ก
อยู่ดีๆ ก็โยนได้ ไม่ต้องชิงเลย ลูกอม ลูกอมนั้น มา นั่นแหละ นั่นแหละ
ลูกอมมีรางวัลพิเศษนะ
อย่าชิงลูกเอ้ย พันเพื่อ เอา ไป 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 ไป
คนนั้น ผมว่าสนุกนะครับนะ
ย่าหอมเจี๊ยกนะครับ ย่าหอมเจี๊ยก
ไปเลย ไปเลย
ไป
มาเร็ว นายกรวยมาเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ใช่ เดินไปแต่ไหนก็
ไม่เอาอะ
เดี๋ยวเอาละ ย่าหอมเจี๊ยก
ไปเลย เขามีเบี้ยกันเลยรางวัล
ให้บอกตัว ให้บอกตัว ลูกพี่ ลูกพี่ ให้ตัวตัวอีกลูกพี่
เช็คมุม เช็คมุม
อย่าไม้จะเป็นเพื่อนเพื่อนลูกพี่ ฮ่า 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 ไม่ต้องเบสนั่ง น้องเบส ลูกพี่ น้องเบสนั่งเลย
ร้อยจริงๆ แล้วมันนี่จริงๆ วันนี้ เอา มองเลย มองเลย เออ นั่นแหละทุกอย่าง เดี๋ยวว่าเดียว